ครับผม ก่อนอื่นเลยเนาะผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับนะฮะเพื่อนๆพี่ๆเนาะทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับคนที่กดไลค์และกดติดตามคนด้วยแล้วกัน นะครับ สำหรับลูกกิโลเบอร์1กับลูกกิโลเบอร์2ที่ หลายคนรอก็ มาแล้วนะมา แต่ หัวอ้วนกับลูกตอกเวียดนาม ยังไม่มานะครับ RWS ตัดออกไปเลยไม่มี คือหลายปีแล้วยังไม่มานะฮะ คือมันเป็นลูกนำเข้าจากประเทศ อื่นนะมัน สำหรับใครที่หาอะไรก็ ลองแอดไลน์มาถามกันดูนะฮะหรือว่าโทรมาสอบถามดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวขวัญทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆ ใครอยากให้ขวัญทำชุดยิงบ้างนะครับใคร อยากจะให้ทำชุดยิงให้ ผมขอ คนละ1คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากให้ทำให้เนาะเดี๋ยวคนมาอ่านให้นะครับนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะให้ทำให้ลองดูเพราะ ยังไม่รู้ว่าราคามันประมาณไหนนะเพราะขวัญก็ หยุดทำมา พักใหญ่หนึ่งแล้วนะครับน่าจะปี2ปีได้แล้วมั้งครับที่ขวัญ ไม่ได้จับชุดยิงเนาะ ส่วนอย่างอื่นใครหาอะไร ยกเว้นสปริงนะครับ ขวัญไม่มีนะสปริงไม่มีให้นะ ฮะแล้วก็ O-ring ก็ ไม่มีนะครับ นะฮะ แต่ส่วนอย่างอื่นๆก็น่าจะพอมีหรือว่าใครหาอะไรก็ลอง โทรมาสอบถามดูนะฮะหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามดูก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาแจ้งเฉพาะเรื่องลูกกิโลเบอร์1กับลูกกิโลเบอร์2นะมาเฉพาะลูกกิโลนะครับนะฮะ มาแจ้งแค่นี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ นะครับ ช่วงโควิดนี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆรักษาสุขภาพร่างกายด้วยแล้วกันนะครับไปไหนก็ใส่แมสเนาะผมก็ยังใส่ <laughs> พยายาม ป้องกันนิดนึงนะครับนะ เราเป็นไม่ว่านะลูก เราเป็นนี่หนักเลยนะมีแต่ร้องอย่างเดียวเนาะ รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้กูก็มีเรื่องมาแจ้งให้ทราบประมาณนี้สำหรับคลิปนี้คนไปแล้วครับสวัสดีครับ